จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไหนน้องบีมซื้ออะไรมามั่งครับขนม
จุ๊บ
นี่ได้มาสามอย่าง
ชุบปะจุ๊บ
ไอศครีมวอล
วอลรสอะไร
รสวานิลาช็อกโกแลตชิพ
เออ
อันนี้เฮอร์ชี่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
อันนี้อะไรครับ
ลูกเดียว
ลูกยิ้มเขาบอก
ไหนเฮอร์ชี่เพื่อนดูนี่ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่
อันนี้เขาเรียกลูกยิ้ม
อมยิ้มจุ๊บจุ๊บอ่ะ กินอะไรก่อนนะบีม
จริงอ่ะ
บีมกินอะไรก่อนครับ
ว้าวอ้าวอ่ะ
ไหนกินอะไรก่อน กินไอติมเหรอ
กินนี้ด้วยจะได้เหนียว
กินกี่อย่างเอางั้นเอาไอติมไปแช่ฟิตก่อนไป ไอติมไปแช่ช่องฟิตก่อนนะบีมเดี๋ยวละลาย
อุ้ย ดูหน้าดิจอกจุบต่อยนะ จอกจุบต่อยนะบีมเหรอ
ไหนบีมรสรสอะไรสตรอเบอรี่เหรอ
จุบหัว ไม่อยู่ใกล้อะแม่ดิ
ไหนบีมบีมดมที่หอมปะ
โอ้ติดจมูกพอดี
หอมไหม
ให้บีมดม
หอมไหมครับ
อันนี้แม่แช่แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะแล้วกันนะ
ไอติมไปแช่ฟิตไว้ก่อนอ้าวแย่งลูกกิน เอาแช่ไว้ก่อนบีมไอติมมาบีมกินไอช็อกโกแลตชุบเสร็จ
กินช็อกโกแลตไปก่อนเอาช็อกโกแลตแช่ด้วยมันจะได้ไม่เละ
ค่อยเอาไอติมออกมากิน เอาแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวมันนิ่ม
มันนิ่ม
แช่ตู้เย็นไว้ก่อน ไหนให้ป๊ากินมั่งช็อกโกแลตชุบอะ ป๊ากินมั่งได้ปะ น้ำลายไปน้ำลายเลอะน้ำลายไปละ ไหนมากินใกล้ๆกล้องดิเพื่อนได้เห็น อ่า อร่อยไหม
ไอเป็นรถ
อร่อยไหม
เป็นรถ
เล่นรถ bye bye เพื่อนๆเร็ว bye bye เดี๋ยวน้องบีมกินขนมก่อนนะยังไงคลิปนี้น้องบีมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ
โอ้ย
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ
อ่ะลูก ดูเพื่อนดู ลูกดู
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ฮะ หวาน